Ten Minutes วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของปลาสวรรค์ทาโร่คุณผู้ชมรู้จักไหม แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำแค่ทาโร่อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าทางด้านของ Premier Marketing จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า PM ค่ะ เขาทำธุรกิจนะคะ ด้านการจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในไทย โดยมีเครือข่ายครอบคลุมกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ร้านค้า มาดูราคาล่าสุดกันก่อน อยู่ที่ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะคะ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ บวกเพิ่มขึ้นมา สิบ สตางค์นะคะ ภาพรวมยังไม่มี นักวิเคราะห์ที่ cover ในหุ้นตัวนี้ แต่เมื่อกี้นี้บอกคุณผู้ชมไปนิดนึงแล้วว่า ถ้าเรานึกถึงปลาสวรรค์ตราทาโร่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็รู้จักเพราะว่าอยู่คู่ประเทศไทยมา สี่สิบ ปีแล้วนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ธุรกิจของเขายังมีการขยายในสินค้าอุปโภคบริโภคอีกหลากหลายกลุ่มด้วยกันนะคะ แล้วก็ปีนี้ยังมีการออกสินค้าใหม่อีกหลายรายการด้วยกันนะคะ มีการปรับขนาดให้เหมาะสมกับต้องบอกว่ากับเชลฟ์ที่ไปวางด้วย กับแหล่งที่ไปวางขายด้วย รายละเอียดแล้วก็รวมไปถึงกลยุทธ์ของ PM ในช่วงแรกนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
ทุกคนก็คงจะรู้จักนะครับตัวของทาโร่นะครับจริงๆก็อยู่คู่ไทยเนี่ยมาสักสักสี่สิบกว่าปีได้ละนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยตัวทาโร่เองนะครับก็ยังถือว่าเป็น top สามนะครับ snack ของประเทศไทยนะครับแต่ถ้ามองเป็นเฉพาะในกลุ่มที่เป็น fish snack หรือ snack ที่เป็นปลาเส้นเนี่ยทาโร่เองก็ยังเป็น number one อยู่นะครับสินค้ากลุ่มอื่นๆนะครับที่เรามีนะครับก็คือในกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่ม pet food นะครับที่เราเน้นเรื่องของคุณภาพนะครับเป็น premium quality แล้วก็เป็นธุรกิจที่เน้นทางด้าน โอ ดี เอ็ม เป็นหลักแต่เราก็มีสินค้าที่เป็น pet food under brand ของทางบริษัทเองด้วยเช่นกันนะครับกลุ่มถัดไปก็จะเป็นในกลุ่มของตรง Premium Organic Coffee นะครับตัวกาแฟมีวานานั่นเองนะครับ สุดท้ายก็เป็นธุรกิจหลักที่ทาง PM ดูแลนะครับก็คือเรื่องของการขายจัดจำหน่ายนะครับแล้วก็เรื่องของทางโลจิสติกนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นในภาพรวมของเอ่อส่วนของตรง Premier Marketing วันนี้ Current Product หรือสินค้าในปัจจุบันของเราเองเนี่ยนะครับเราก็แบ่งมาเป็นประเภทใหญ่ๆสักห้าประเภทนะครับก็กลุ่ม Fish Snack นั่นเองนะครับก็ไม่ต้องเอ่อ แนะนำกันเยอะนะครับก็มีทาโร่นะครับตอนนี้ก็มีแตกแยกในเรื่องของตรง Family ของทาโร่ออกไปเยอะนะครับมีทั้งแบบ Original เส้นชุบน้ำจิ้มทาโร่โรทาโร่อบกรอบแล้วก็มีน้องใหม่ที่เป็นปลาแผ่นแซบด้วยนะครับในกลุ่มของ Pet Food นะครับก็มีทั้งธุรกิจที่เป็น โอ ดี เอ็ม อย่างที่ได้ได้เรียนไปนะครับแล้วก็รวมถึงในส่วนของเป็นที่มีแบรนด์ของตัวเองนะครับก็คือ Atlas Cat นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีพวกกลุ่มซอสนะครับซอสพริกซอสมะเขืออะไรต่างๆซึ่งอันนี้จะเป็นธุรกิจที่ส่งออกเป็นหลักนะครับแล้วก็กลุ่ม Frozen นะครับก็จะเป็นพวกซอสทำพิซซ่าต่างๆในกรณีนี้ก็ยังอยู่ในธุรกิจของทางกลุ่มของ พรีเมียร์โฟรเซ่นนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มกาแฟออร์แกนิกภายใต้ตราสินค้ามีวนานะครับ ทางด้านขวามือนะครับผมขอต่อมาทางด้านขวามือ เราจะมาพูดถึง Product ใหม่ที่ออกมาในปีนี้นะครับจนถึงเดือนสิงหาคมนะครับที่ผ่านมานี้นะครับตัวแรกเลยนะครับออกไปตอนเดือนเมษายนนะครับก็คือตรงสินค้าที่เป็น confectionery ของเราคือตัว Corifin C Herb นะครับเราออกไปสอง สอง เอส เค ยู นะครับราคาปลีก ขายอยู่ที่ยี่สิบห้าบาท Taro Roll นะครับขนาดสิบบาทนะครับ สาม เอส เค ยู นะจริงๆถ้าพอคุ้นเคยกันเนี่ยเราจะมี Taro Roll Size Standard เราอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับพอดีจากการวิเคราะห์ดูตลาดเนี่ยเราก็คิดว่าเราควรจะต้องออกไซส์ที่มันเหมาะสมกับช่องทาง ที ที นะครับหรือ Traditional Trade เป็นหลักนะครับเพราะตอนนี้เราก็มองว่า Sizing ก็มีบทบาทสำคัญในแต่ละช่องทางเพราะฉะนั้นเรามี Sizing ที่ถูกต้องในแต่ละช่องทางก็จะสามารถช่วยเพิ่มยอดขายนะครับในช่องทางนั้นๆได้เราก็เลยมีการแนะนำตัว Taro Roll สิบบาทเข้าไปนะครับเผื่อในกลุ่มที่เป็นรากหญ้านะครับจะได้มีการเข้าถึงสินค้าของ Taro Roll ได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เราออกไปที่เดือนมิถุนายนนะครับ ในเดือนมิถุนายนเช่นกันนะครับเราก็มีตัวที่สามนะครับก็คือตัว Taro Spicy Fish Sheet นะครับหรือว่าเป็นตัวปลาแผ่นแซบนะครับอันนี้ก็อยู่ในออกไปในสอง เอส เค ยู นะครับก็ถือว่าเป็นสินค้าใหม่นะครับยังต้องสร้างการรับรู้สร้าง awareness และก็การทดลองให้ได้รับประทานนะครับการทำ sampling อะไรต่างๆนะครับก็กิจกรรมการตลาดก็ยังอยู่ในเรื่องของการสร้าง awareness แล้วก็สร้าง trial อยู่นะครับแต่เรื่องของการกระจายสินค้าก็ได้เริ่มไปบ้างแล้วนะครับก็ตอนนี้สำคัญก็คือให้คนรู้จักนะครับตัวสินค้าตัวใหม่นี้ของของกลุ่มทาโร่นะครับ
ทั้งสินค้าที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วก็สินค้าที่ออกใหม่ไปแล้วนะคะคำถามคือแล้วในอนาคตจะขยายไปได้ในช่องทางไหนบ้างนะคะ ทางด้านของคุณธันยาภัทร์ ศุภเลิศวรวัฒน์นะคะรองกรรมการผู้จัดการงานบัญชีและการเงินบริษัทพรีเมียร์มาร์เก็ตติ้งบอกว่าจากนี้ไปจะมีการเน้นเรื่องของ New S Curve ใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าของสัตว์เลี้ยงอาหารของสัตว์เลี้ยงนี่แหละ แล้วก็เรื่องของการลดการสูญเสีย Food Waste นะคะ แล้วก็การขยายตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Healthy Snack เดี๋ยวไปฟังมุมมองนี้กันนะคะ ว่ากลยุทธ์นี้จะรุกตลาดในอนาคตได้ยังไงบ้างค่ะ
ในส่วนของนะครับ potential new S curve จริงๆแล้วมันก็มาจากสิ่งที่ผมได้เล่าไปเมื่อสักครู่นะเอามาต่อกันว่าเอ๊ะมันการเติบโตของเราเนี่ยมันจะมาจากอะไรได้บ้างนะครับ จากด้านล่างนะครับก็จะมีเรื่องของตรงตัว Pet Product นะครับที่เราใช้ตรงนี้ว่าเป็น wellness นะครับตัว Pet own brand นะครับก็คือ สินค้าที่เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ของสัตว์นะครับทั้งทั้งเป็นทั้ง snack ทั้ง food แล้วก็ทั้งตัวสินค้าอื่นๆที่ เอาไว้ให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ กลุ่มที่สองนะครับเรื่องการ optimize พวก food waste ต่างๆนะครับเพื่อเพิ่ม efficiency ของ ตัวต้นทุนสินค้านะครับก็ทำให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะกำไรก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะสามารถแปรรูปไปเป็นสินค้าอื่นที่มีประโยชน์เพราะว่าหลายๆหลายๆอย่างเนี่ยที่ดูเหมือน food waste เนี่ยถ้าเรามา ใช้จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับอาจจะสูงกว่าเนื้อปลาปกติด้วยก็เป็นไปได้นะครับซึ่งเอาพวกเนี้ยเราเอามาทำเป็นสินค้าอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ อันต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการกระจายสินค้าการขายนะครับภายในประเทศนะครับรวมถึงเรื่องของโลจิสติกด้วยนะครับตรงนี้เราคงจะเน้นเรื่องของการทำ efficiency เป็นหลักนะครับเพราะต้องบอกว่าการกระจายสินค้าในประเทศเราก็ค่อนข้างมีความทั่วถึงนะครับแต่ก็อีกนะมันก็ยังมี white area นะครับที่เรายังสามารถกระจายไปได้เพิ่มเติมนะครับแต่อันนึงที่เราก็มาดูเรื่องของการขนส่งที่มีประสิทธิภาพนะครับลดค่าใช้จ่ายลดมลพิษนะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆเข้าไปในอากาศด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาลดช่วยลดต้นทุนนะครับการขนส่งด้วยนะครับแล้วก็มาเพิ่มเรื่องของ bottom line ให้กับบริษัทได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของต่างประเทศนะครับ international market การขยายออกไปนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองส่วนตรงนี้ก็คือการขยายตัว healthy snack หลักๆก็จะเป็นในส่วนของตรงปลาเส้นทาโร่นะครับที่จะออกไปในต่างประเทศนะครับก็มีทำตลาดกันอยู่นะครับแล้วก็ตัว pet product ด้านล่างสุดนะครับทั้งหมดทั้งปวงตรงนี้เนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่ก็จะเน้นเรื่องของคุณภาพนะเน้นเรื่องของสุขภาพแล้วก็เน้นเรื่องของคุณค่าของ โภชนาการนะครับอันนี้ทั้งของอาหารคนนะครับ human food แล้วก็ pet food นะครับทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ potential นะครับ business ที่เราสามารถจะ drive ของเราไปได้ในอนาคต
ส่วนผลประกอบการในไตรมาส สอง สรุปออกมาอย่างไรผู้บริหารสรุปให้ฟังสั้นๆ ไปติดตามกันค่ะ
สำหรับผลการดำเนินงานสำหรับงวดไตรมาสที่สองและงวดหกเดือนนะคะ ในไตรมาสที่สองรายได้จากการขายมีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้นจากงวดก่อน สามสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเพิ่มจากไตรมาสที่หนึ่งนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับรายได้ของหกเดือนนะคะ มีจำนวน สองพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นจากงวดก่อน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนใหญ่มาจากการเติบโตของรายได้จากการส่งออกอาหารแมวเป็นหลักค่ะ สำหรับ จี พี นะคะ สำหรับไตรมาสที่สอง เพิ่มขึ้นจากงวดก่อนนะคะ ห้าสิบแปด ล้านบาท คิดเป็นเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และลดลงจากไตรมาสที่หนึ่ง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับ จี พี งวดหกเดือนนะคะ เพิ่มขึ้นจากงวดก่อน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนของกำไรสุทธิของไตรมาสที่สองนะคะ เพิ่มขึ้นจากงวดก่อน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาจากทั้งมาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้น แล้วก็การบริหารจัดการค่าใช้จ่ายและการควบคุมค่าใช้จ่ายนะคะ และเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่หนึ่ง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับงวด หก เดือนนะคะ กลุ่มบริษัทมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในในด้านสัดส่วนของรายได้จากการขายในประเทศและต่างประเทศนะคะ งวด หก เดือนปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แบ่งสัดส่วนได้เป็นการขายในประเทศที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และการขายต่างประเทศที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับงวดก่อนนะคะ เป็นการขายในประเทศที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และการขายต่างประเทศที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนของงวด หก เดือนนะคะ กลุ่มบริษัทมี อี บิทดา สำหรับงวด หก เดือนจำนวน สี่ร้อยแปดสิบหก ล้านบาทค่ะ และมีการลงทุนในช่วง หก เดือนที่ผ่านมานะคะ เป็นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ประกอบด้วยการลงทุนเพื่อขยายกำลังการผลิตและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ และมีการลงทุนในส่วนปรับปรุงอาคารโรงงาน จำนวน สิบ ล้านบาท และอื่นๆ จำนวน สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
คุณผู้ชมที่สนใจดูฉบับเต็มได้ใน Opp Day นะคะ ส่วนในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ดูงบการเงินเพิ่มเติมด้วยนะคะ ดูบรรทัดนี้ค่ะ บรรทัดที่เป็นรายได้นะคะ ยังเห็นว่าผลประกอบการยังไม่สม่ำเสมอนะคะ แต่ว่าก็มีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เห็นได้จาก เนี่ยค่ะ แนวโน้มกำไรในปี หกห้า จากจริงๆจาก สี่พันสามร้อย ในปี หกสี่ เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าพัน ในปี หกห้า แล้วนะคะ แต่ว่ามาลดลงในปี หกหก เหลือ สี่พันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาท แล้วก็กระโดดขึ้นมาอีกทีหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะ หลักๆก็มาจากเรื่องของรายได้จากการขายที่มีการเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมีรายได้รวมเท่ากับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากปีก่อนหน้านี้จากรายได้จากการขายและบริการที่เพิ่มขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ค่อนข้างจะเหวี่ยงอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ส่วนภาพรวมเนี่ยชี้ให้เห็นว่า PM นั้นผ่านช่วงที่รายได้หลักหดตัวไปแล้ว และกำลังอยู่ในช่วงที่กลับมาเติบโตทั้งในแง่ของรายได้และก็ความสามารถในการทำกำไรนะคะ นอกจากนี้มาดูตารางนี้นิดนึงค่ะ ตารางที่เปรียบเทียบหุ้น PM กับหุ้นในกลุ่มธุรกิจอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม คุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยภาพโดยรวม พี อี ratio ก็อยู่ที่ เก้าจุดสี่เก้า นะคะ ต่ำกว่ากลุ่มเล็กน้อย กลุ่มอยู่ที่ เก้าจุดเก้าแปด P เอ่อ Price to book ratio นะคะ อยู่ที่ สามจุดห้าเก้า นะคะ ส่วนอัตราเงินปันผลตอบแทนอันนี้ค่อนข้างที่จะสูงทีเดียว แปดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ อาร์ โอ เอ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้าเจ็ด อันนี้ก็สูงมากๆนะคะ อาร์ โอ อี ยิ่งสูงเข้าไปใหญ่เลย สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ กำไรสุทธิ อยู่ที่ สิบจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในรายละเอียดเพิ่มเติมคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามได้ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ก็มีข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ถ้าเกิดจุดไหนอยากรู้เพิ่มยังไงอย่าลืมไปอ่านที่คำอธิบายงบการเงินด้วยนะคะ